รายงานผลการปฏิบัติราชการเพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง นายสุดใจ ศรีใหญ่ ผู้อำนวยการโรงเรียนดอนแรดวิทยา สหวิทยาเขต หก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ โรงเรียนดอนแรดวิทยา ตั้งอยู่ในตำบลดอนแรด อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียน สองร้อยสี่สิบห้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษารวม ยี่สิบ คน ตลอดภาคการศึกษาที่ผ่านมา โรงเรียนดอนแรดวิทยา มีการจัดการเรียน การสอน และกิจกรรมต่างๆ โดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมของผู้เรียน บุคลากร และชุมชนโดยรอบ เพื่อเตรียมความพร้อมในการพัฒนาเข้าสู่โรงเรียนมาตรฐานสากลต่อไป โดยสามารถสรุปการดำเนินการของโรงเรียนได้เป็นสองด้าน ได้แก่ การปฏิบัติงานของผู้อำนวยการโรงเรียน และผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงาน การปฏิบัติงานของผู้อำนวยการโรงเรียน ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารจัดการศึกษา ได้มีการประชุมจัดทำแผนกลยุทธ์แผนพัฒนาสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ติดตามและส่งเสริมการดำเนินแผนงานโครงการภายในโรงเรียน และจัดระบบประกันคุณภาพสถานศึกษา ดำเนินการบริหารงานวิชาการแบบมีส่วนร่วม โดยร่วมกับครูผู้สอนพัฒนาหลักสูตรโรงเรียน ติดตามการใช้งานหลักสูตรโดยการนิเทศและเยี่ยมชั้นเรียน พร้อมกับเสริมแรงและให้กำลังใจครูผู้สอนและผู้เรียน ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมนโยบายการเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้วยเทคโนโลยี โดยการสนับสนุนการอบรมครูผู้สอนในการสร้างบทเรียน Micro Learning ด้วยแอปพลิเคชัน EdApp เพื่อนำไปใช้พัฒนาทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียน และแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงในห้องเรียนได้ ด้านการบริหารจัดการงานทั่วไปของสถานศึกษา การเงินและพัสดุได้ดำเนินงานตามนโยบายเรียนฟรีเรียนดี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพ งานบุคคล ได้ส่งเสริมการพัฒนาบุคลากรผ่านการอบรมโครงการต่างๆ และการเลื่อนวิทยาฐานะ นอกจากนั้นยังได้ส่งเสริมกระบวนการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน ตามหลักประชาธิปไตย พัฒนาอาคารสถานที่ระบบโครงสร้างพื้นฐานของโรงเรียน และร่วมกิจกรรมประเพณีวัฒนธรรมกับชุมชนโดยรอบ ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างให้ผู้เรียนและบุคลากรในสถานศึกษา ทั้งในด้านคุณธรรม จริยธรรม และความประพฤติ รักษาวินัยโดยการมีจิตสาธารณะรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองและหน้าที่ต่อสังคม รักษาเกียรติและศักดิ์ศรีในตำแหน่งหน้าที่ของตนเองและสถานศึกษา ด้านจรรยาบรรณวิชาชีพ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างต่อครูและบุคลากรในสถานศึกษา ตามข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยจรรยาบรรณของวิชาชีพ ทั้งจรรยาบรรณต่อตนเอง วิชาชีพ ผู้รับบริการ ผู้ร่วมประกอบอาชีพ และสังคม นอกจากนั้นยังได้ดำรงตำแหน่งเป็นคณะกรรมการจัดการแข่งขันฟุตบอล ยู สิบห้า และเป็นคณะอนุกรรมการอำนวยการฝึกนักกีฬากรีฑาจังหวัดสุรินทร์ จากการปฏิบัติงานข้างต้นในรอบ หก เดือนที่ผ่านมา ทำให้เกิดผลลัพธ์ในด้านต่างๆ ดังนี้ ผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ชนะเลิศ การเรียนรู้ทุกที่ทุกเวลาด้วยเทคโนโลยี ในการคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice และรางวัลระดับดีมาก การจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนเพื่อพัฒนาทักษะและสมรรถนะด้านซอฟต์พาวเวอร์ให้กับผู้เรียน ประเภทโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ ผลที่เกิดขึ้นกับตนเอง ได้รับรางวัลผู้อำนวยการมัธยมศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลที่เกิดขึ้นกับครูและบุคลากรในสถานศึกษา ครูผู้สอนทุกคนผ่านการพิจารณาให้เป็นครูสอนดีระดับ Smart Teacher ตามกระบวนการนิเทศภายใน โดยใช้กระบวนการเปิดชั้นเรียน ผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ด้านการเข้าศึกษาต่อ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก มากกว่าครึ่งหนึ่ง ได้ศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย และด้านกีฬามีนักเรียนทีมกรีฑาได้รับเหรียญรางวัลในการแข่งขันระดับประเทศ และเข้าร่วมการแข่งขันในระดับนานาชาติ